ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นะครับ แรม 7 ค่ำเดือน 2 ปีเถาะวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยาม นะหรือดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ปรับบ้านเลขที่ให้รวยขึ้น นะประสบความสำเร็จก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ โดยการสแกน QR code นะQR code ID Line ก็ 15565699 รวยประสบความสำเร็จนะหลายคนก็มีความสำเร็จมีโชคลาภกันไป ก็ดีใจด้วย นะครับ บางคนเนี่ยนำมหายันของอาจารย์ไปบูชานะ แล้วแผงฤทธิ์อีกต่างหากแหม อันนี้เนี่ยนะ ขึ้นอยู่กับบุญกุศลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะ อันนี้ ต่อมาพูดถึงความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม7ค่ำเนี่ยความฝันในแรม7ค่ำความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย โดยรวดเร็ว ฝันว่าได้เงินก็ได้เงินฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง ภายในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ นะครับหลายราศีดวงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จก็ได้ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ FC แฟนคลับของมฤคผ่าดาวโชคดีนะ หลายคนเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เริ่มดีขึ้น ซื้อง่ายขายคล่อง นะครับธุรกิจก็เริ่มดี นะแต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเหี่ยวเฉาไปนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะครับสู้ต่อไปความสำเร็จนั้นอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ก็ต้องพยายามนะประคับประคองให้ดีนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆหุ้นมีโอกาสขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันคนเล่นหุ้นเนี่ยนะคุณอย่าหวัง ถ้าคุณหวังในช่วงนี้เนี่ยนะมันมีโอกาส ลงหัวทิ่ม แต่ถ้าคุณไม่หวังมันเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นอย่างไม่คาดฝัน นะชี้ขึ้นเลยอะไรกราฟมันชี้ขึ้นเลยก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ความฝันบอกไปแล้วต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะ ประจำในวันพุธ มีสุขมาก นะครับ สระหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมัน ในวันพุธถือว่าคุณจะมีสิริสวัสดี ในดวงชะตา นะครับ <coughs> ต่อมามาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะ บางคนบอกว่าอธิษฐานบางคนอธิษฐานช่วงที่จานสั่นกระดิ่งนะเขาก็สมหวังมีโชคนะก็ไม่รู้นะเขาก็บอกมาอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็บอกไป นะ สาธุ นะครับใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้คุณคิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับให้คนดีๆเข้ามาคนไม่ดีไปไกลๆรวย ประสบความสำเร็จ อันนี้ต่อมา คุณได้ CMC ใบที่24โชคชะตาท่านในช่วงนี้นะครับคุณควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะดีจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะ ในดวงชะตาจะมีคนรักใคร่เอ็นดูคุณดี นะครับจะมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ไหลมาเทมานะครับอูจี้ประสบความสำเร็จ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังก็จะสมความปรารถนาแม้อาจจะล่าช้าไปบ้าง นะครับเหมือนดาวเสาร์เลยนะ อันนี้ ต่อมา พูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับคุณก็จะมีความสุขดีมีโอกาสสมหวังในความรัก พูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านเนี่ยนะครับถือว่าจะราบรื่นดีซื้อง่ายขายคล่อง นะครับ ขายดิบขายดีโสทายะอิติภควาทิมหิโหรูรูกันหะเนหะ รวยอยู่ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอ รวย อันนี้ ต่อมา พูดถึง การสมัครงานเนี่ยนะครับมีโอกาสได้งานทำ คะแนนสอบได้คะแนนที่ดีมากๆนะพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็มีโอกาสรักษาให้หายนะครับโรคที่พึงระวังก็มาจากเพศสัมพันธ์ต้องระวัง แล้วก็ระบบการย่อยอาหารเนี่ยก็ต้องดูนิดนึง นะครับย่อยอาหารที่คุณต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ คือหลายคนเนี่ยนะถ้าตามดวงชะตาบางทีคุณ ทำอะไรเร็วกินเร็วนอนเร็วเงี้ย เข้าปากเคี้ยวทีสองทีกลืนนะเหมือนอาจารย์ไม่มีผิดเลย <laughs> งำงำงำอึ๊งำงำงำอึ๊โอ้ยท้องอืดเว้ย <laughs> เป็นงั้นไป นะถ้าเป็นผู้หญิงยิ่งไปใหญ่เลยอืออากอืออาก อันนี้ ต่อมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับพูดถึงสีก่อนสีที่ควรเว้น ให้เว้นสี ชมพูนะครับชมพูไม่ดี สีที่ดีประจำมันก็จะมีเขียว ส้มดำฟ้า สีดีสุดก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกไม่โกนะ ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศที่ ไม่ดีก็ออกเฉียงใต้ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคก็ตัวเลขที่คุณสามารถเสี่ยงได้ก็จะมีเลข 8 5 2 8 5 2 8 8 นะลอตเตอรี่ใกล้จะออกแล้วฝันกันหรือยังฝันหรือยัง ถ้ายังไม่ฝันเอาอีกสักทีหนึ่ง สาธุ นะครับ FC แฟนคลับของมฤคพดาวถ้าใครยังไม่ฝันขอให้คุณฝันถึงตัวเลขรางวัล ใหญ่แจ็คพอต เป๊ะเป๊ะ ไม่ต้องกลับเลย สมหวังในทุกประการเทินสาธุอาหังปิสาโทอหังปริจโรปริสาโทติประสิทธิเตสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวย เมด้วยเมด้วยเอาด้วยเว้ย อันนี้ ต่อมา อันนี้ครบแล้วใช่ไหมมาพูดถึงคนเกิดในวันพุธกลางวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารจะประสบความสำเร็จ นะครับต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ให้ระวังปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพโรคเก่าอาจจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ระวังลำไส้ภูมิแพ้ปวดตามข้อก๊อบแกรบก๊อบแกรบนะ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีสังคมคนรอบข้างเนี่ยใช้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้มีชื่อเสียง ที่ดีตำแหน่งยศศักดิ์ คนเกิดพุธกลางคืนดีนะในเรื่องของโชคลาภอบายมุขต่างๆความเชื่อความศรัทธา นำพามาซึ่งโชคลาภและผลประโยชน์ที่ดีให้กับเจ้าชะตา ต่อมาคนเกิดวันศุกร์ถือว่าคุณเนี่ยจะมีรายได้มากขึ้น การเงินบางส่วนบางครั้งอาจจะไม่ยังถึงไม่มาถึงคุณนะต้องรอเป็นงวดเป็นวิกประมาณนี้ นะต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทน นะต่อมาคนเกิดวันจันทร์คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับเขาจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารดวงคุณไม่ค่อยดีนะ ให้ระวัง นะครับคนที่รูปร่างท้วมเล็กน้อยพูดจาไม่ค่อยเพราะทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะ จะทำความเดือดร้อนให้ นะครับให้ระวังการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น นะแล้วก็ในเรื่องของการพูดจาต้องระวังรวมถึงอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับเดี๋ยวไปเสียใจร้องไห้อยู่เลยเจมส์เรืองศักดิ์นะ <laughs> ร้องได้แค่นี้นะ ทั้งเพลงร้องได้แค่นี้นะ อันนี้ต่อมา พูดถึงในเรื่องของ นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ วันที่31นะโอ้ยโอ้ยร้องอุ้ยเลยนะ วันนี้เป็นวันดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีความสุขความทุกข์อย่าไปนึกถึง นึกแต่ในสิ่งที่ดี นะครับรักษาศีล5ข้อสำคัญมาก หลายคนก็อาจจะไม่ครบ5ข้อโลเลนู่นนี่นั่นมันก็เป็นอุปสรรค เป็นเคราะห์กรรม เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทน นะครับ ทำใจซิมเหลี่ยงเลี้ยงเหลาเอี้ยผอห่อนะ ก็ขอให้โชคดี ก็อดทนนะคุณถ้าคุณมีความขยันตั้งใจและสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ภพอาลี ดวงชะตาคุณเนี่ยมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร แต่อาจจะมีอุปสรรคบ้าง นะครับให้ดูในเรื่องของเอกสารและรวมถึงในเรื่องของคำพูดไว้ด้วย นะครับและดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานดาวพระศุกร์อยู่ภพปุตตะการงานวันนี้มั่นคงดีมีความเป็นปึกแผ่นนะครับแต่ให้ระวังปัญหาในเรื่องของบุตรและบริวารนะครับอาจจะไม่ถูกใจหรือทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่านะต้องระมัดระวังไว้หนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ นะแต่ความรักคู่เป็นมรณะ นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนรักคู่ครองด้วย นะครับช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้กันตลอดนะห่างๆกันเข้าไว้ดีสุดนะครับเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> ก็พอแล้วนะชาวราศีสิงห์นะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับในดวงชะตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ